และอันนี้ ก็คือค่าใช้จ่าย ที่เสียออกไป มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่เงิน เท่านั้น มันยังมีค่าอะไรอีกค่าที่เสียเวลา เราต้องออกไป survey เราต้องเอาไปเปรียบเทียบเราต้องนู่นนี่นั่น เสียเวลากว่าเราจะตัดสินใจซื้อได้ถูกไหม อันที่3ค่าพลังงานแรงกายเราต้องออกไปข้างนอกใช่ปะต้องใช้แรงกายไหมเหนื่อยไหมในการเวลา หาสินค้าสักชิ้นหนึ่งถ้ามันราคาแพง ยังไม่พอ ค่าใช้จ่ายอีกอันหนึ่งคือเครียดไหมเนี่ยจะซื้อของทีหนึ่ง บางคนซื้อของแล้วเครียดนะ แต่พอจ่ายตังค์ไปแล้วก็ยิ่งเครียดกว่า ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ มันคือสิ่งที่ต้องไปคิด เราซื้อรถมาคันหนึ่ง เหมือนที่ออกข่าวหรือไม่ออกข่าวก็ตาม ซื้อสินค้ามา1ตัว ป้ายแดง แต่ถ้าโดนมาเฉี่ยวชนนิดนึงเครียดไหมเนี่ยข้อ4ซื้อมาแล้วต้องกังวลรถต้องไม่ตากแดดต้องเอาซื้อผ้ามาคลุม เครียดไหม นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็ลองนึกไปไอ้สิ่งเหล่านี้มันคือคุ้มไหมกับสิ่งที่เรา จ่ายเงินออกไปหรือสารพัดไม่ว่าเงินเวลาแรงกายและความเครียดจิตใจ เราเนี่ย จ่ายไปแล้วมันคุ้มกับ คุณค่าของสินค้า หน้าแรกที่เมื่อกี้มาคุณค่าของสินค้าหรือคุณประโยชน์ของสินค้าเนี่ยจ่ายมาแล้วมันนั่นไหมอันนี้เขาเรียกว่าคุณค่าละ ปัจจัยที่สร้างคุณค่าให้กับลูกค้ามีทั้งหมดอยู่ 6 อันที่1เรียกว่าแนวทางกิจกรรมทางการตลาด แบบเพื่อสร้างสรรค์ ส่งมอบให้ลูกค้าเรียกว่าการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว ในการสร้างคุณค่าให้กับลูกค้ามันคือต้องสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว อันที่2ต้องมีการเสนอ ที่ดีหรือเหนือกว่าคู่แข่ง ต้องเหนือกว่าคู่แข่ง คุณค่ามันดีกว่าคู่แข่งไหม อันที่3มีความสำเร็จ มาก เพราะเมื่อเปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่เพิ่มโอกาสความสำเร็จมากขึ้น ไหม อันที่4ทีมงานคำว่าทีมงานของบริษัทมีการทำงานอย่าง สามัคคีกันไหมเพื่อสร้างให้กับลูกค้า เราไปทานอาหารอยู่ร้านหนึ่งแต่ถ้าทุกฝ่ายแค่ สั่งออเดอร์มา คนส่งขาวคนรับออเดอร์ คนส่งอาหาร คนเก็บตังค์ถ้าอันเนี้ย มันไม่มีการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพพอเราไปทานข้าวอะไรวะเดี๋ยวก็ สั่งไปได้ของอื่นมาเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์เอาคิดบิลถูกบิลผิดมาอันนี้ก็ไม่ใช่ละ นะครับ ไม่พอข้อที่ 5 ก็ต้องมาดูว่า มันก็ต้องมีวางแผนทำการตลาดอย่างต่อเนื่อง เราไปทานอาหารอยู่ร้านหนึ่งยี่ห้อ อะไรก็แล้วแต่ มันก็ต้องมีทำการตลาดต่อเนื่อง ยิงสปอตทำโปรมาตลอดโปรโมชั่นให้เราได้รับทราบ เพื่อให้มันอยู่ในใจเรา คิดอะไรไม่ออกถึงเวลาเอาไปกินอ๋อเดี๋ยวมันมีครึ่งราคาครึ่งราคาลด 30 ลด 40 ชุด ประหยัดอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะส่งเสริมการตลาดมา และอันที่ 6 อันสุดท้าย พิจารณาผลกระทบที่เกิดจากทำงาน ต่อผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด แปลว่า พอเวลาทำการตลาด เริ่มตั้งแต่ข้อ 1 ยันเป็นสุดท้าย ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไหม ผู้บริโภค พึงพอใจหรือเปล่า ไม่ใช่เราทำคิดโปรเจกต์อยู่โปรเจกต์หนึ่งมา แต่ปรากฏว่าผลสุดท้าย ไม่มีใครรู้เรื่อง ลูกค้าก็ไม่ได้สนใจ นะนี่เขาเรียกว่าการสร้างคุณค่า ฟังแล้วมันอาจจะเป็นทฤษฎี แต่เราลองประยุกต์ใช้กับ สิ่งที่เราเจอไม่ว่าเรื่องร้านอาหาร เริ่มตั้งแต่เขา ทำกิจกรรมขึ้นมา เหนือกว่าคู่แข่งขันไหม แล้วพอทำแล้วเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมใหม่ๆไปแล้ว มันดีไหม นะครับ